สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำบ้านพร้อมที่ดิน103ตารางวานะคะทุกท่าน ในคลิปนี้นะคะมีบ้าน2หลังเลยนะคะ บนพื้นที่103ตารางวา ราคาอยู่ที่ 1,300,000 บาทนะคะ พิกัดอยู่ตำบลรำมะสัก อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทองค่ะ ติดถนนเดินทางไปสิงห์บุรี สุพรรณบุรีได้อย่างสะดวกสบายเลยนะคะทุกท่าน อยู่ใกล้เทศบาล ใกล้สถานีตำรวจ ใกล้วัด ใกล้โรงเรียน ใกล้อนามัย หลังที่1นะคะ หลังสีเหลืองนะคะ เคยเปิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกท่าน มีพื้นที่กว้างๆนะคะ และก็ทำเลดีด้วยนะคะ ติดมุ้งลวดเหล็กดัดพร้อมแล้วนะคะทุกท่าน มีประตูรั้วบ้านเรียบร้อยนะคะ ขนาด1ห้องโถงใหญ่ 1ห้องน้ำค่ะ หลังที่2นะคะ เป็นหลังสีชมพูนะคะ1ห้องนอน 1ห้องน้ำ 1ครัวมินิ ห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะ มีแอร์2ตัว หน้าต่างมุ้งลวดเหล็กดัดประตูรั้วนะคะ เรียบร้อยเช่นกันนะคะทุกท่าน หลังบ้านนะคะ มีที่จอดรถ มีประตูเข้าออกสะดวกสบายเลยนะคะ ทั้งสองหลังนะคะ มีกล้องวงจรปิดและติดอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่าน ที่ดินพร้อมบ้านในคลิปนี้นะคะ เจ้าของขายเองนะคะ ท่านใดกำลังมองหาอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านพักอาศัยหรือว่าสถานที่ประกอบกิจการนะคะ ร้านค้า สามารถติดต่อเข้าไปรับชมพื้นที่จริง หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็โทรคุยกับเจ้าของได้เลยนะคะทุกท่าน แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์โทรติดต่อไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ลองโทรคุยกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะคะ ถ้าถูกใจเดินทางไปรับชมพื้นที่จริงนะคะทุกท่าน ประกอบการตัดสินใจสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แอดมินมาแนะนำไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ